ครับ
โอ้โหสุดยอด
วันนี้ นิทานสั้นของเราจะมาในเรื่อง
เรื่องอะไรครับ
คนเลี้ยงม้า
อื้อหือ
กับขอนไม้วิเศษ
สุดยอดเลยชื่อเรื่อง
<laughs>
จำเลยครับ
ก็จะมีอยู่ พ่อหนุ่มคนหนึ่ง
อ่า
เขาเป็นคนเลี้ยงม้า
อ่าฮะ
เขาจะมีฝูงม้าเขาเลี้ยงแบบ ไล่ทุ่งอ่ะเลี้ยงแบบไปเรื่อยๆอ่ะค่ำไหนนอนนั่นอ่ะ
อ๋อ อ่า
เขาเลี้ยงไปเรื่อยๆตามภาษาของเขาเนี่ย
อ่า
ทีเนี้ย เขาไปเจอ ที่ที่หนึ่ง มันเป็นคลองน้ำแล้วก็จะมี หญ้า แบบ หญ้าสวยงามอ่ะหญ้างามอ่ะ
อืม
ให้ม้ามัน กินได้เยอะๆ
อืม
เขาก็ผูกม้าไว้เขาก็ปล่อยม้าไอ้พวกปล่อยก็ปล่อย เลี้ยงไปตามนั่นแหละ
ปล่อยไปกินหญ้า
สักพักทีเนี้ยก็มีอยู่ขอนไม้ขอนหนึ่ง แล้วทีเนี้ยอยู่ที่ร่มไม้ไงอยู่ที่ใต้ต้นไม้
อ่า
ไอ้คนเลี้ยงม้าก็ไปนอน พิงขอนไม้เนี่ย
อ่า
นอนได้สักพัก ไอ้เทวดาก็ออกมา
อ๋อมีเทวดาออกมาด้วย
ในขอนไม้อ่ะ
อ๋อ
ขอนไม้วิเศษไง
ครับ
เทวดาก็ออกมาจากขอนไม้ เทวดาก็ถาม พ่อหนุ่ม ไอ้ ข้ามีพรให้เจ้า อยู่สามอย่าง เจ้าจะขออะไรกับข้า
นั่นแน่
ขอได้
เทวดาบอกเลย
เจ้าเป็นคนดีอย่างเงี้ย ข้าจะให้พรเจ้าสามข้อ
อ่า
ไอ้สามอย่าง
อ่า
ไอ้คนเลี้ยงม้ามันก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรไงมันก็เลี้ยงแต่ม้ามันก็ไม่รู้จะเอาอะไร
อ่า
มันก็ มองซ้ายมองขวาไม่รู้จะเอาอะไรมันก็บอก เอาอย่างนี้ ข้าก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไร งั้น ทำให้ของข้า ใหญ่ๆก็แล้วกันอะไรเงี้ย ไอ้คนเลี้ยงม้าบอกนะทีนี้
อยากได้ของตัวเองใหญ่
อยากได้ มันไม่รู้จะเอาอะไรไง ทีนี้เทวดาก็เสกปิ้ง ของก็ใหญ่ดิใหญ่ใหญ่กว่าตัวม้าอีก
โอ้โห
เดินก็ไม่ได้บอก มันก็บอกโอ้ใหญ่ไปท่านเทวดามันก็บอก ให้เล็กๆกว่านี้หน่อย เดี๋ยว
จะเอาเรียกเฮีย
อย่าเอาเล็กเนี่ยทีเนี้ยเทวดาก็เสกปิ้ง เล็กเท่าเนี้ยเท่าไม้จิ้มฟันเนี่ย
<laughs>
ไอ้คนเลี้ยงม้าก็บอกโอ้ยมันก็เล็กไป ก็ ให้มันพอดีหน่อย เทวดาก็บอกเอา จะเอาพอดีขนาดไหนเล่าบอกมาดิจะเอาขนาดไหน ก็ไม่รู้จะทำไงเนาะ ก็มองไปเห็นของม้าไง
อ่า
มองไปเห็นของม้าบอก เอางี้แล้วกันเอาเท่ากับของม้าแหละ
อ่า
เทวดาก็เสกปิ้ง ทีเนี้ยไอ้คนเลี้ยงม้าก้มดู ร้องแอะแอะเลย <laughs> ม้าตัวเมีย
โอ้โห
ของม้าตัวเมีย เทวดามองของม้าตัวเมียไง
โอ้โห โอ้โห หักมุมอะ
ม้าตัวเมียหันตูดมาพอดีไง เทวดาไม่เห็นของตัวเมีย ไอ้คนเลี้ยงม้าบอกของตัวผู้ไม่ได้บอกว่าของตัวผู้ไงบอกเท่าของม้า
ไม่ได้บอกตัวผู้ รอจิ๋มเสกจิ๋มใส่ให้เนี่ย
บอกว่า ทีเนี้ยเทวดาก็ไปเลยทีเนี้ยหายเลยทีเนี้ย จากคนเลี้ยงม้ากลายเป็นคนเผาถ่านเลยตัดขอนไม้เผาถ่าน ไล่ตัดขอน ไม้พิเศษ
โอ้โห
ไล่ตัดเผาถ่านได้หมดเลย คน
ทีเด็ดเลยเนี่ย
ที่เดียว
อือหือ
คนเลี้ยงม้า
ยอดครับ
ก็รอติดตามตอนต่อไปนะครับ ครับ
โอ้ทีเด็ดเลย